สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่ช่อง
ผักหวานบ้านนาค่ะ
ค่ะ ช่องนี้นะคะก็จะมีคอนเทนต์หลักๆ เกี่ยวกับด้านวิถีชีวิตชาวบ้านแล้วก็ด้านการเกษตรนะคะ โดยคลิปนี้จะขอนำเสนออะไรคะลูก
ข้าวค่ะ ปลูกต้นกล้าค่ะ
ค่ะ ก็คือการเพาะข้าวบนตาข่ายเขียวนะคะ วิธีนี้นะคะจะเป็นการทดลองทำครั้งแรกของที่บ้านนะคะ เพราะว่าเห็นเกษตรกรหลายท่านนะคะ เขาทำวิธีนี้แล้วก็มันสามารถที่จะทำให้การถอนต้นกล้าง่ายขึ้นนะคะ ก็เลยทดลองทำดู ก็ปรากฏว่าได้ผลดีอย่างที่คิดนะคะทำให้การถอนต้นกล้าง่ายขึ้นค่ะ จะขอเกริ่นเกี่ยวกับการเตรียมข้าวแล้วก็การเตรียมดินนะคะ การเตรียมข้าวอันดับแรกนะคะ ก็เอาข้าวเปลือกหรือข้าวที่เราจะเตรียมไปปลูกนะคะ มาแช่น้ำแช่ทางกระสอบนะคะลูก
ใช่ค่ะ
ประมาณ1คืน
ประมาณ1คืนนะคะ
ค่ะ แช่1คืนผ่านไปก็เอาขึ้นจากน้ำนะคะ แล้วก็เอาอบเนี่ยเราอาจจะใช้ผ้าคลุมหรืออะไรคลุมก็ได้นะคะ ประมาณ
ประมาณ1วันค่ะ
2 คืนค่ะ
2คืนค่ะ
ข้าวก็จะเริ่มงอก ซึ่งข้าวจะงอกมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพของอากาศนะคะ ถ้าอากาศร้อนข้าวก็จะงอกเร็วขึ้นนะคะ ส่วนการเตรียมดินนะคะ เราก็ไถกลบหน้าดิน
1-2 เมตร
ไถกลบแล้วก็กำจัดวัชพืชแล้วก็คลาดนาให้ พื้นมันเรียบเสมอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ผ่านไป 1-2 วันให้ดินมันเริ่มหมาดๆสักหน่อยนะคะ ก็สามารถใช้ตาข่ายเขียวปูได้เลยนะคะ ปูไปตามนาที่เราจะหว่านข้าวนะคะ หลังจากที่ปูเราก็หว่านข้าวได้เลยนะคะ ประมาณ 25-30 วัน ข้าวก็จะโตขึ้นมาแล้วค่ะ สามารถที่จะถอนได้เลยนะคะ จากนี้นะคะ แม่ปอจะพาไปดูวิธีการถอนต้นกล้านะคะ
กล้าค่ะ
ค่ะ ใช่ ว่ามันง่ายขนาดไหนนะคะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ทำไมพ่อไม่เอาไม้มาใส่ด้วย จิ้วจิ้วจิ้วโหพ่อทำต้นข้าวพังไหมเนี่ย
ฉันให้ขี้ตมออกจากราก มันก็จะเหลือแต่ต้นกล้า
จะเห็นว่าพอเราเอาตะข่ายขึ้นการถอนกล้าก็จะง่ายขึ้นด้วยค่ะ
อ่า
เคาะให้ต้นข้าวเท่ากันนะคะ แล้วก็วางไว้ในถังที่เตรียมไว้ค่ะ
นี่ไงก็ว่า
หนึ่งจะเต็มก่อนนะ
กะให้พอดีกับตรงที่จะมัด นี่ก็มาเอาใหม่
อ่ะพูดถึงพูดถึงพูดบาลูพูดถึง
สามกันไหม ค่อยวางค่ะ
ไม่ก็ยังจะ
เป็นไง เราจะได้เสมอกันค่ะ ดึงขึ้นมาค่ะ แล้วก็มัดค่ะ ก็ได้มัดก้าที่เสมอกันค่ะ นี่ไงคะ
คลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ กดติดตามช่องผักหวานบ้านนาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สวัสดีค่ะ